ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องได้ผลลัพธ์จากการดื่มกาแฟและโกโก้นะคะ ก็คือโรคชาแขนข้างซ้ายของต้องครึ่งซีกจนถึงปลายขา อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ชาแล้วค่ะ หลังจากดื่มมาได้สี่เดือนค่ะ นะคะ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารอักเสบ เป็นแผลในกระเพาะตั้งเจ็ดปี ก็มาหายด้วยโกโก้ตัวนี้นะคะ แล้วก็สายตาที่ต้องใช้แว่นตาตลอด อ่า เวลาอ่านหนังสือก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แว่นตาแล้วค่ะ อ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องใส่แว่นตาค่ะ แล้วก็โรคปวดหัวข้างเดียวที่ต้องกินยา อ่า แก้ปวดพาราประจำนะคะ แล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ อ่า นอร์จิสิกก็กินประจำ เดี๋ยวนี้ทั้งสองชนิดทิ้งหมดแล้วค่ะ ไม่ได้กินค่ะ ได้กินแต่โกโก้กับกาแฟผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากสมุนไพรสองตัวนี้นะคะ สองชนิดนี้นะคะ ก็คือกาแฟและโกโก้ ผลลัพธ์มหัศจรรย์ที่ต้องได้รับเป็นคุณค่าที่สูงสุดของชีวิตต้องด้วย ขอขอบคุณกาแฟแม่มดและ โกโก้แม่มดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า